สวัสดีครับผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับ ด้านหลังผมเป็นอ่างล้างจานนะครับ วันนี้เราใช้วัสดุ ที่เหลือใช้นะครับ ที่เรามีนะครับมาทำเป็นท่อน้ำทิ้งอยู่ด้านหลังนะฮะเห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เราดัดแปลงนิดหน่อย <laughs> ใช้ได้เลยครับใช้ดี <laughs> ไปดูกันนะครับ นี่เลยครับอ่างล้างจานนะครับ พอดีท่อเก่ามันเสีย ผมก็เลยเอา ขวดน้ำนะครับขวดน้ำเปล่าสองขวด เห็นไหมครับ ตัดท้ายนะครับ แล้วก็มาประกบ แล้วก็มาใส่ท่อ เก่าที่มีนะครับแล้วก็ลงนี่เลยครับ นี่ <laughs> ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดน้ำให้ดูนะครับ นี่เลยครับเปิดน้ำแล้ว ดูครับ นี่เลยครับโอ้โห ขวดน้ำเปล่าครับสองขวด แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้ขวดหนึ่ง ตรงนี้เราจะตัดขวดให้เลย ท่อนิดนึงนะครับเวลาเราล้างพื้นพวกเศษสกปรกมันไม่ลงไหลนะครับ ให้ดีเลยครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ วันนี้เราดัดแปลงนะครับทำ ท่อน้ำทิ้งนะครับ สวัสดีจ้า <laughs> บ๊ายบาย